มันเป็นการแสดง เราต้องทุ่มเทกับการแสดงค่ะ เราต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ <laughs> น่าจะนะ เดี๋ยวจะคุยกับเขานะ พยายามคุยกับเขา ถ้าเขาไม่ไม่ไม่ติดอะไรนะ นิ้วก้อยเขาขำกันไหมเนี่ย น้องมอสมาเอาของค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ น้องมอสมาเอาชุดค่ะ พรุ่งนี้น้องมอสมีไปลำ <laughs> เป็นไงคะ โอ่งใบเดียวจุคนได้ตั้งเยอะ เอาสักใบไหมคะ เอากลับค่ะ ไม่ที่บ้านมีไปแค่สามคนนั่นน่ะนู่นแนทแล้วก็เติ้ลนอกนั้นลิเกทางพี่เขาจัดมาจากทางคณะเขานะคะ <coughs> สวัสดีค่ะ <coughs> บ้านแม่เป็นคนขำง่ายกันทุกคนจริงๆเห็นอะไรก็ขำ โอ้ยได้ได้ไงเนี่ย ไม่เคยได้ของใหญ่อย่างนี้เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหงนะคะ ใครเนี่ย ใครให้แม่อะ ชื่ออะไรเอ่ย โอ้โห ตกใจเลย ไม่เคยได้เขาเลยนะเนี่ย รถฟงรถไฟหง เรือรถมันรถอะไรก็ไม่เคยได้เลยค่ะ โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ สุคุณสิ ลินสิริอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ โอ้โห ได้แหวนเพชรด้วย เนี่ยแม่ไม่ค่อยได้อะไรกับเขาเลยนะคะ ยิ่งแบบ อ่าเดี๋ยวนะ รถไฟ ไอ้รถที่มีรถตุ๊กๆแล้วมีต้นมะพร้าวอะค่ะ ใช่ไหมรถคันเล็กๆอะ แล้วก็ เอ่ออนาคตใหม่อะไรเงี้ย ไม่เคยได้เลยนะคะ เมื่อเช้าได้ พี่หนึ่งให้ พี่หนึ่งตลาดไทยอะค่ะ คุณเนตตี้อ๋ออ่านหมด ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณไมค์ค่ะ เพิ่งจะมาถึงสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงได้ ค่ะ โอ้โห ได้แหวนเพชรอีกวงหนึ่งแล้ว โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ ดีใจจังเลย เรามาไลฟ์ดึกก็ไม่สายเกินไปใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังให้แม่นะ